สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้อสอบตรีโกณและการหาปริมาตรกันนะคะ ข้อแรกเขาบอกว่ากรวยกลมและทรงกระบอกมีฐานเท่ากัน และมีส่วนสูงเท่ากัน ถ้ากรวยกลมมีปริมาตร 9 ลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วทรงกระบอกมีปริมาตรเท่าไหร่ กรวยกลมก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็วาดรูปกรวยธรรมดาเลยค่ะ อาจจะวาดไม่สวย แล้วก็นี่คือทรงกระบอก ว่าไงทรงกระบอกแบบนี้ นี่คือทรงกระบอก <laughs> รูปอาจจะตลกหน่อยนะคะ <laughs> ทำไม โอเค พอจะได้ ซึ่งให้เรามองว่าตรงนี้ฐานเท่ากันและสูงเท่ากัน โอเค จากนั้น สูตรปริมาตร กรวยกลมว่าไง ปริมาตรกรวยเท่ากับเศษ1ส่วน3พาย r กำลัง2 h แล้วเขาบอกมาแล้วว่ากรวยกลมมีปริมาตร 9 ลูกบาศก์เซน แสดงว่า 9 มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน3พาย r กำลัง2 h แล้วเรารู้อะไรอีก เรารู้ว่า ปริมาตรของทรงกระบอก ปริมาตรทรงกระบอก ปริมาตรทรงกระบอกก็คือพาย r กำลัง2 h เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า พื้นที่ฐานเท่าแสดงว่าพาย r กำลังสองเท่ากัน และสูงเท่าแสดงว่าเท่ากัน แสดงว่าตัวนี้เท่ากัน จากนั้นถ้าเราต้องการรู้แค่พาย r กำลังสอง h เราก็ย้าย 3 ขึ้นไปคูณ ดังนั้นมันก็คือ เราย้าย 3 จากตรงนี้ไปคูณ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าปริมาตรทรงกระบอกก็คือ 27 นะคะ ง่ายไหมข้อนี้ โอเค ข้อต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับตรีโกณมิติ เขาบอกว่า ชายคนหนึ่งยืนอยู่บนบ้านสูง 12 เมตร เราก็วาดบ้านก่อน แล้วก็มีคนยืนอยู่บนบ้าน แล้วบ้านหลังนี้สูง 12 เมตร มองเห็นยอดตึกหลังหนึ่งเป็นมุมเงย 60 องศา และมองเห็นฐานตึกหลังเดียวกันเป็นมุมก้ม 30 องศา ตึกหลังนี้สูงประมาณเท่าใด การที่เราจะเขียนมุมก้มมุมเงยได้ เราต้องมีระดับสายตาก่อน เราให้เส้นนี้เป็นระดับสายตา เส้นระดับสายตาเนาะ จากนั้นมุมเงยแสดงว่าต้องขึ้นด้านบนไปฟุบมุมเงยเป็นมุมเท่าไหร่ 60 องศา ปุ๊บ นี่คือยอดของตึกอยู่นี่ ยอดตึกอยู่นี่ ทีนี้มองเป็นมุมก้มลงมา มุมก้ม แสดงว่าก็ต้องมองมาตรงนี้ เท่าไหร่ 30 องศาเนอะ โอเค ตรงนี้มองมาเป็น 30 องศา นี่คือปลายตึก แสดงว่านี่คือส่วนสูงของตึก นี่มันก็ต้องเท่ากันเนาะ เอาใหม่ เราวาดรูปให้มันดีๆหน่อย ขออภัยค่ะ ปุ๊บ แล้วก็ถามว่าตึกนี้สูงเท่าไหร่ แสดงว่าตึกนี้เกิดจากที่ส่วนนี้รวมกับส่วนนี้ ซึ่งส่วนนี้มันก็คือความสูงของอะไร นี่ส่วนนี้ ส่วนนี้ นี่ก็คือความสูงของบ้าน รูปเราอาจจะงงหน่อยอะ ก็คือความสูงของบ้านนะคะ ตรงนี้ ก็คือ 12 และตรงนี้คือ x นะ ถ้าวาดรูปให้ดีหน่อย มันก็จะมองเห็นได้ชัดขึ้น จากนั้นเราทำยังไงดี ทำไงดี ตรงนี้เป็นมุม 30 องศา แล้วเราต้องการรู้อะไร การที่เราจะหา x ได้ เราจะต้องรู้ตรงนี้ ซึ่งเราจะหาส่วนนี้ได้ เราต้องหาเส้นนี้ได้ หาจากอะไร หาจากสามเหลี่ยมรูปด้านล่าง ซึ่งเราหาสามเหลี่ยมรูปด้านล่างได้ไง เรารู้อะไร เรารู้มุม รู้ด้านนี้ และต้องการรู้ด้านนี้ เราให้ด้านที่เราต้องการตรงนี้คือ y ก็แล้วกัน เห็นอะไรไหมคะ นี่ 30 องศา ด้านตรงข้ามมุมและด้านประชิดมุมคืออัตราส่วนของแทนนั่นเอง แทน 30 องศา มีค่าเท่ากับ ไซน์ข้ามฉาก คอสชิดฉาก แล้วก็แทนก็ต้องเป็นข้ามชิดก็คือ 12 ส่วน y โอเคไหม แล้วแทน 30 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แทนก็คือไซน์ส่วนคอสเนอะ ไซน์ 30 ส่วนด้วยคอส 30 ก็มีค่าเท่ากับ เศษ 1 ส่วนรูท 3 มีค่าเท่ากับ 12 ส่วน y y เดียวก็มีค่าเท่ากับ 12 รูท 3 เมื่อเราได้ y มาแล้วว่าคือ 12 รูท 3 เราก็จะทำยังไง หา x ได้ โดยใช้อะไร รู้มุม ขออภัยค่ะ ขออภัยค่ะ รู้มุม แล้วก็ ต้องการทราบตรงนี้ ตรงข้าม แล้วก็ y ที่เราหามาได้มันคือประชิด ประชิดเนอะ เราก็รู้ว่ามันคืออัตราส่วนของอะไร ของ tan 60 tan ก็คือข้ามชิด ข้ามคือ x ชิดก็คือประชิดมุมก็คือ 12 square root 3 tan 60 มีค่าเท่ากับ square root 3 ขอแบ่งมาตรงนี้นะคะ x ก็จะมีค่าเท่ากับอะไร 36 นั่นเอง จากนั้นเขาต้องการทราบอะไร ตึกหลังนี้สูงประมาณเท่าไหร่ แสดงว่าเราต้องเอา x บวกด้วยความสูงของบ้านเนอะ x 36 บ้านสูง 12 ดังนั้น ตึกหลังนี้สูง 36 บวก 12 มีค่าเท่ากับ 48 นั่นเองค่ะ เมตรนะ เรียกว่าเป็นเมตร โอเค ข้อนี้ก็จะตอบช้อย 3 โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ